ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรายการในสูติบัตรนะครับซึ่งเราสามารถที่จะขอแก้ไขรายการ ที่จังหวัดอื่นได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับสำหรับประเด็นสงสัยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยสอบถามไปยังสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองนะครับว่ากรณีที่ลูกของตนเองเนี่ย เกิดที่จังหวัดหนองคายแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการจะแก้ไขในสาระสำคัญในใบเกิดเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพิมพ์ผิดจะต้องยื่นขอแก้ไขที่จังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดที่เป็นผู้พิมพ์ผิดเนี่ยนะครับหรือจะไปยื่นที่จังหวัดอุดรธานีตรงนี้จะต้องทำอย่างไรนะครับ คำตอบในเรื่องนี้นะครับการแก้ไขรายการในสูติบัตรสำหรับผู้ที่มีสัญชาติไทยหรือผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยสำนักทะเบียนที่ต้องดำเนินการเนี่ยได้แก่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นแห่งที่ผู้มีรายการไม่ถูกต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ดังนั้นเนี่ยหากมีความประสงค์จะขอแก้ไขรายการในสูติบัตรก็ให้ไปยื่นคำร้องขอแก้ไขรายการในสูติบัตรที่สำนักทะเบียนของผู้ที่จะแก้ไขรายการมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านปัจจุบันเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับการแก้ไขตรงนี้เนี่ยต้องไปยื่นแก้ไขณที่อยู่ตามทะเบียนบ้านปัจจุบันที่เราได้แจ้ง ในเรื่องของใบเกิดหรือใบสูติบัตรในท้องถิ่นที่เราอยู่นะครับต้องกลับไปแก้ ในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องไปแก้ที่จังหวัดหนองคายนะครับที่ได้ออกใบสูติบัตรแล้วก็พิมพ์ผิดเราต้องไปแก้ที่นั่นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ